หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นและความต้องการสารสนเทศ สาระสำคัญ สารสนเทศมีความสำคัญเปรียบเสมือนสายเลือดทั้งในชีวิตประจำวัน การทำงานและการดำเนินงานขององค์กรต่างๆ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีความสอดคล้องและคำกล่าวว่า สารสนเทศคืออำนาจ หมายความว่าผู้ใดมีสารสนเทศมากกว่าย่อมได้เปรียบนั่นเอง ในสังคมข่าวสารหรือสังคมสารสนเทศจำเป็นต้องใช้สารสนเทศเพื่อให้เกิดความรู้และความเข้าใจในเรื่องที่ตนเกี่ยวข้อง และนำความรู้และความเข้าใจมาตัดสินใจแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างถูกต้อง แม่นยำ และรวดเร็ว ทันเวลากับสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสม ความสำคัญของสารสนเทศจึงไม่จำกัดเฉพาะนักศึกษา นักวิชาการ แต่มีความสำคัญกับผู้คนทั่วสังคมทุกอาชีพ สารสนเทศนอกจากจะมีความสำคัญต่อตัวบุคคลแล้ว ยังมีความสำคัญต่อสังคมในด้านต่างๆ อีกด้วย